ข่าวใหญ่ที่ทั่วโลกจับตามอง สหรัฐและจีนบรรลุข้อตกลงหยุดสงครามทางการค้าชั่วคราว ถ้าคุณอยู่ในสายการส่งออกหรือการค้าระหว่างประเทศ ข่าวนี้สำคัญกับคุณมากครับ เมื่อวันที่ 12 ที่ผ่านมาที่กรุงเจนีวา สหรัฐอเมริกาและจีน ประกาศลดอัตราภาษีนำเข้าแบบโต้ตอบกันอย่างชัดเจน ซึ่งทางด้านอเมริกาลดจาก 145% เหลือ 30% และทางด้านจีนลดภาษีนำเข้าจาก 125% เหลือเพียง 10% ทั้งหมดนี้มีผลนาน 90 วันเพื่อเปิดทางเจรจาการค้ารอบใหม่ นอกจากนี้ยังมีข้อดีอีกข้อคือ ทั้งสองฝั่งตกลงที่จะตั้งกลไกการเจรจาทางการค้าอย่างถาวร ผลที่เกิดขึ้นก็คือ ตลาดหุ้นทั่วโลกระเบิดรับข่าวดี แรงกดดันเงินเฟ้อก็เบาลง และภาคการผลิตทั่วโลกก็น่าจะฟื้นตัวได้เร็วขึ้น แต่อย่าเพิ่งดีใจไปกันหมดนะครับสำหรับผู้ส่งออกไทยต้องจับตาให้ดี เพราะว่าจีนกำลังส่งออกไปอเมริกาได้ถูกลง การแข่งขันจะรุนแรงขึ้นแน่ในสินค้าบางกลุ่ม โดยเฉพาะที่เราเคยได้เปรียบด้านต้นทุน และนี่อาจจะคือสัญญาณว่าโลกกำลังเข้าสู่เกมการค้าเฟสใหม่ ซึ่งเราต้องปรับตัวให้ทัน ถ้าใครกำลังมองหาช่องทางในการส่งของไปจีนหรือสหรัฐอเมริกา ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีครับ แล้วอย่าลืมใช้ SME Shipping สำหรับการขนส่งสินค้าด่วนระหว่างประเทศ กดติดตามช่อง SME Shipping Thailand จะได้ไม่พลาดข่าวสารระหว่างประเทศดีๆครับ